สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่ผมได้รับการสปอนเซอร์จากต่างประเทศนะครับ มาไกลมากๆครับ ดังนั้นวันนี้ผมอยากให้ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์ต้อนรับการมาของ Maimo นะครับที่เข้ามาสนับสนุนช่อง Mind Imagine เป็นครั้งแรกนะครับ ขอแบบอบอุ่นอบอุ่นเลยนะครับ ทาง Maimo ส่ง Maimo Watch มาให้กับผมครับ เป็น Smart Watch ในระดับราคาเบาๆครับ New Entry เลย แต่ว่าฟีเจอร์เนี่ยดูเอาเรื่องเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาดูทีละส่วนเลยครับว่ามันเจ๋งแค่ไหนครับ แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวกันนะครับ ผมมีกิจกรรมมาแจ้งให้ทราบครับ วันนี้ทาง Maimo นะครับส่ง Maimo Watch มาให้กับผมถึง สอง เรือนเลยครับ เพื่อให้ผมมีอีกหนึ่งเรือนมาแจกแฟนๆ ช่อง Mind Imagine นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ ใจดีมากๆเลยสำหรับคนที่สนใจนะครับ รอติดตามได้ทาง YouTube Community กับ Facebook Fanpage Mind Imagine มีมาแจกแน่ๆครับ มาดูภายในกล่องกันนิดนึงครับ ตัว packaging ถือว่าทำออกมาได้ดูดีทีเดียวนะครับ กับราคานี้ นอกจากตัวนาฬิกาแล้วนะครับ ก็มีคู่มือแถมมาให้ครับ ตัวคู่มือมีภาษาไทยนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย มีสายชาร์จแบบ magnetic มาให้ตามปกติครับ โดยทาง Maimo นะครับทำตลาดแบบสอง packaging ครับ แบบแรกก็คือแบบปกติทั่วไปครับ ก็คือมีนาฬิกาแล้วก็มีสายรัดข้อมือมาให้ หนึ่ง เส้นครับ อย่างละ หนึ่ง โดยอันเนี้ยราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าอีก packaging หนึ่งนะครับ ก็คือเพิ่มเงินอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เขาจะเพิ่มสายสีส้มมาให้แบบนี้ครับ โดยสีที่เขาทำตลาดนะครับ มีทั้งหมด สี่ สีครับ บอกได้เลยว่าสวยทุกสีครับ ส่วนตัวอยากได้สีขาวมากๆเลยนะครับ แต่เขาส่งสีนี้มาให้ก็ไม่เป็นไรครับ มีสีดำ สีส้ม สีขาว แล้วก็สีเขียวครับ ทีนี้เราไปดูวัสดุและการดีไซน์ตัวนาฬิกากันบ้างครับ ตัวเฟรมของนาฬิกาทำมาจากอลูมิเนียมครับ งานขึ้นรูปดูดีทีเดียวครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นพลาสติก ชาร์จแบตผ่าน pin ตรงนี้เลยครับ เซ็นเซอร์ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ วัดได้ทั้ง heart rate แล้วก็ทั้งออกซิเจนในเลือดเลยครับ กับราคานี้ยอดเยี่ยมมากๆ งานประกอบดูดีครับ เมื่อเทียบกับราคาอย่างที่เห็นเลย คือราคานี้ทำได้ขนาดนี้คือสุดยอดมากๆแล้วครับ Maimo Watch รองรับมาตรฐานการกันน้ำระดับ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ กันน้ำลึกได้สูงสุด ห้าสิบ เมตร ใครจะเอาไปใส่ว่ายน้ำก็สบายๆครับ รวมถึงตัวนี้ก็รองรับการ track การว่ายน้ำอีกด้วยครับ ตัวนาฬิกามีน้ำหนักที่เบามากๆครับ มันหนักอยู่แค่ ยี่สิบสี่ กรัมเท่านั้นเองครับ เบามากเลยไม่น่าเชื่อครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่รวมสายนะครับ ตัวสายเป็นซิลิโคนทั่วไปครับ แต่ว่าใส่สบายมากๆเลยนะ ผมใส่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ไม่รู้สึกระคายเคืองใดๆเลยครับ เจาะรูมาให้ไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ มีประเด็นที่เราต้องคุยกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับตัวสายครับ คือทาง Maimo เนี่ยไม่ได้บอกว่าสายขนาดกี่มมนะครับ แต่เท่าที่ลองดูนะครับ มันจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง มม แต่ว่าตรงข้อต่อนะครับ ตรงนี้มันจะใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยครับ มันถูกออกแบบมาให้รับกับตัวสายของเขาที่ตรงตัวล็อกมันจะมีขนาดหนากว่าอีกปลายด้านหนึ่งนะครับ พอเราเอาสาย ยี่สิบสอง มม ของแบรนด์อื่นมาใส่ผลที่ได้คือมันหลวมครับคือมันใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับ มันจะหลวมๆหน่อย ผมไม่ค่อยแนะนำครับ แต่ว่าอาจจะต้องดูเป็นสายๆไปนะครับ ถ้าสายไหนที่มันหนาหน่อยใหญ่หน่อยก็อาจจะพอได้อยู่ครับ ทีนี้เรามาดูตัวหน้าจอของเขากันบ้างครับ ตัวหน้าปัดเป็นกระจกแบบ สองจุดห้า ดี ครับ ดูหรูเกินราคาเลย ใส่บนข้อมือแล้วดูดีมากๆครับ ด้านข้างมีเม็ดมะยมสำหรับเป็นปุ่ม Home ครับ เอาตรงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่าเหมือนมากๆครับ เหมือน Apple Watch มากๆเลย ไฮไลท์ที่ผมชอบเลยคือหน้าจอของเขาขนาดใหญ่มากครับ หนึ่งจุดหกเก้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ครับ เมื่อเทียบกับ Smartwatch ในกลุ่มเดียวกันแล้วเขาชนะขาดเลย ใหญ่เต็มตาจริงๆครับ จะเห็นว่าสีสันหน้าจอค่อนข้างดีนะนะครับกับราคานี้อาจจะไม่ได้คมกริบนะครับ แต่ถ้าใช้งานในระยะปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรตามที่เห็นเลยครับ และสิ่งที่น่าชื่นชมเลยก็คือหน้าจอที่สู้แสงดีมากๆครับ ไม่น่าเชื่อ ผมสามารถที่จะใช้งานกลางแจ้งตอนเที่ยงเลยนะครับ ตอนแดดจัดๆเลยนะ ไม่ต้องเอามือขึ้นมาป้องเลยครับ เปิดความสว่างสูงสุดใช้งานได้เห็นชัดเต็มตาครับ ปรบมือให้เลย ดังนั้นหน้าจอนะครับถือเป็นไฮไลท์เด็ดของรุ่นนี้เลยครับ ทั้งขนาดที่ใหญ่เต็มตา สีสันแล้วก็การสู้แสงครับ สุดยอดมากๆครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ เอาจริงๆทุกวันนี้ก็เหมือนๆกันหมดแล้วครับ ก็โหลดแอปของเขามาก่อนครับ ทาง Maimo ใช้แอปที่ชื่อว่า Maimo Fit ครับ เมื่อโหลดมาปุ๊บก็ล็อกอินลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ได้เลย เมื่อเจอแล้วก็กดเชื่อมต่อครับตามปกติ ทำตามคำแนะนำไปเรื่อยๆครับ เป็นอันเสร็จไม่ยุ่งยากอะไร สังเกตเห็นอะไรไหมครับ แอปเขาเป็นภาษาไทยสมบูรณ์ครับ ฟอนต์สวยด้วย หน้าตาดีมากๆครับ ถ้าใครที่คิดว่าพอเป็นของจากจีนจะต้องเป็นภาษาจีนแน่เลย ใช้งานยากแน่ๆเลย ผมบอกได้เลยว่าคิดใหม่ได้เลยครับ ต้องบอกว่าภายในกล่องนะครับ ตัวคู่มือมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตัวแอปก็รองรับภาษาไทย รวมถึงตัวนาฬิกาเองก็รองรับภาษาไทยนะครับ ต้องชื่นชมเลยว่าเขาเตรียมการในเรื่องของตลาด global มาดีมากๆครับ ทีนี้พักเรื่องแอปเอาไว้ก่อนนะครับ มาดูที่ตัวนาฬิกากันบ้างครับ ตัวเม็ดมะยมทำหน้าที่แค่กลับหน้า Home นะครับ หมุนได้แต่ไม่สามารถ scroll ขึ้นลงได้นะครับ หน้าจอเขาแทบจะเต็มพื้นที่เลยเห็นไหมครับ เกือบจะสุดขอบด้านบนเลย มีแค่ค้างด้านล่างที่จะใหญ่กว่านิดหน่อยเท่านั้นเองครับ จุดนี้ทุกคนน่าจะชื่นชอบกันกดค้างที่หน้า Home จะเป็นการเปลี่ยนหน้าปัดครับ สามารถ add หน้าปัดเข้ามาเพิ่มได้ผ่านตัวแอปครับ มีหน้าปัดให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แบบเลยนะครับ มีสวยๆอยู่เยอะเหมือนกันนะ โดยบนหน้า Official Website ของทาง Maimo นะครับ เขาบอกไว้ว่าในเดือนหน้านะครับ ก็คือเดือนกันยายนเนี่ย เขาจะทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ครับ ทำให้เราสามารถที่จะสร้างหน้าปัดของเราเองได้นะครับ โดยใช้รูปของเราครับ อืม ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า มีอัปเดตหน้าปัดให้ด้วยนะครับ แต่ว่ามีจุดนิดนึงครับ ก็คือ ตัวนาฬิกานะครับ มันสามารถจำหน้าปัดเดิมค้างไว้ในนี้ได้ถึง หก แบบเลยนะครับ แต่ว่าจะแบ่งออกเป็น สี่ แบบที่เป็นค่า default ของเขาที่เอาออกไม่ได้นะครับ แล้วก็อีก สอง แบบที่เราจะใส่เข้ามาเพิ่มเติมครับ ผมรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับ สอง อันอยากจะได้สัก สาม สาม หรือว่าอะไรก็ได้ครับที่มันมากกว่า สอง นะครับ ฝากทาง Maimo ช่วยอัปเดตให้ด้วยนะครับ ปัดจากด้านล่างขึ้นมาจะเป็นการเรียก Control Center ครับ ด้วยหน้าจอที่ใหญ่นะครับ ไอคอนเลยใหญ่โตมาก ใช้งานง่ายครับ เปิดปิดโหมดยกข้อมือขึ้นมาแล้วให้หน้าจอติดอัตโนมัติได้ครับ เวลาที่เราเข้าโรงหนังก็สะดวกดี จุดที่ผมชอบก็คือความสว่างหน้าจอครับ เราสามารถปรับได้จากตรงนี้เลย แล้วเขาก็บอกเป็นระดับตัวเลขเลยเห็นไหมครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ระดับไหนเข้าใจง่ายดีครับ แล้วก็สามารถกดเพื่อให้สมาร์ทโฟนส่งเสียงได้จากตรงนี้เลยครับ ปัดลงมาจากหน้า Home นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนครับ จะเห็นว่าแสดงไอคอนแอปได้ด้วยนะครับ แต่ว่าได้แค่บางแอปนะ ตัวอักษรใหญ่เต็มตาครับ ทั้งไทยแล้วก็อิงเลย แต่ฟอนต์อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นปกติของ Smart Watch ราคานี้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องคิดมาก อ่านภาษาไทยได้สระไม่ลอยนะครับ แต่การตัดคำก็ยังป่วยๆตามราคานะครับ แต่อ่านได้ครับ รู้เรื่องไม่ต้องกังวลครับ แต่จุดที่น่ากังวลก็คือหน้าการแจ้งเตือนมันจะกระตุกมากครับ ใจเย็นๆนิดนึงแล้วกันครับ เวลาที่มีข้อความเข้ามานะครับ เขาจะบอกแค่ว่ามาจากใคร เวลาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราอยากจะอ่านข้อความต้องกดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งก็ถือว่าช่วยในเรื่องของความเป็นส่วนตัวได้มากขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ ปัดไปทางซ้ายหรือขวาจะเป็นการ์ดต่างๆครับ ตรงนี้เราสามารถเข้าไปปรับแต่งในแอปได้ว่าอยากจะเอาอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังครับ เห็นราคาถูกๆแบบนี้หน้าตา ยู ไอ ไม่แย่นะครับ ดูดีทีเดียวครับ Heart Rate สามารถตั้งให้วัดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบ Real Time ได้ครับ ตั้งได้ไวสูงสุดคือทุกๆ หนึ่ง นาทีเลย แต่ว่าจะกินพลังงานมากทีเดียวครับ เอาแบบปกติทุกๆ ห้า นาทีก็พอแล้วครับ เพราะถึงแม้จะตั้งทุกๆ หนึ่ง นาทีนะ แต่ตัวแอปยังรองรับการแสดงผลแค่ทุกๆ ห้า นาทีอยู่ครับดูสภาพอากาศได้ครับ สามารถวัดความเครียดได้ด้วย โดยสามารถตั้งให้วัดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แบบ Real Time ได้เลย หรือว่าถ้าอยากจะรู้ตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ เพียงแค่ปัดมาหน้านี้เขาก็จะทำการวัดให้เลยครับ ต่อไปคือโหมดออกกำลังกายนะครับ ที่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันครับ และสุดท้ายคือ track การใช้ชีวิตประจำวันของเราครับ เช่น ก้าวเดิน แคลอรี่ที่เผาผลาญไปนะครับ แล้วก็วันนี้เราลุกขึ้นยืนหลังจากที่เขาแจ้งเตือนไปแล้วกี่ครั้งครับ ลืมบอกไปเลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะแจ้งเตือนเราได้นะครับ เวลาที่เรานั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานๆมากเกินไปนะครับ ตั้งช่วงเวลาแจ้งเตือนได้เลย รวมถึงสามารถที่จะแจ้งเตือนให้เราดื่มน้ำได้ด้วยนะครับ จะแจ้งเตือนทุกๆหนึ่งชั่วโมงเลยครับ ราคาแค่นี้ทำอะไรได้เยอะเหมือนกันนะครับ กดที่เม็ดมะยมหนึ่งครั้งจะเป็นการเรียกแอป Drawers ขึ้นมาครับ เวลาที่เราเข้ามาดูข้อมูลผ่านตรงนี้นะครับ มันจะละเอียดกว่ากราฟที่ผมพาดูเมื่อสักครู่ครับ เราสามารถเลื่อนลงมาเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ จะเห็นว่าละเอียดมากๆ แสดงผลเป็นแผนภูมิแบ่งให้ดูตามช่วงเวลาเลยครับ สามารถดูบันทึกการออกกำลังกายได้จากตรงนี้เลย แล้วไฮไลท์เด็ดอีกหนึ่งอย่างของเขาก็คือการวัดออกซิเจนในเลือดของเราได้ครับ แล้วจะบันทึกเป็นแผนภูมิแบบเวลาไว้ให้ครับ เอาไว้เทียบข้อมูลได้เลย ส่วนอัตราการเต้นของหัวใจก็เหมือนกันครับ เราสามารถดูทุกอย่างได้ละเอียดมากขึ้น สามารถดูการนอนได้นะครับจากตัวนาฬิกาเลย หลับตื้น หลับลึกเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วตัวนี้ก็มี breathing exercise เอาไว้ฝึกสมาธิกำหนดลมหายใจด้วยนะครับ สามารถกำหนดได้เลยว่าจะเอากี่นาที หรือว่าเอาเร็วเอาช้ามากน้อยแค่ไหนครับ สภาพอากาศสามารถดูล่วงหน้าได้ รวมถึงนาฬิกาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาปลุก นาฬิกาจับเวลา ทั้งแบบเดินหน้า แล้วก็แบบถอยหลังครับ ได้หมดเลย รวมถึงเวลาที่เราฟังเพลงนะครับ ตัวนาฬิการุ่นนี้สามารถควบคุมเพลง เล่นเพลงหยุดเพลงได้นะครับ หรือแม้กระทั่งตอนใส่หูฟังอยู่ เราก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตัวหูฟังได้ผ่านนาฬิกาเลยครับ แต่การสั่งงานอาจจะมีดีเลย์นิดๆนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าความสว่างนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับไม่มี Auto Brightness นะครับ ราคานี้ไม่มีอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเขามี Night Mode มาให้ เราสามารถที่จะเปิด Night Mode เพื่อตั้งได้ว่าตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงนะครับ ในช่วงเวลานี้ให้หน้าจอนะครับลดความสว่างลงมาต่ำสุดก็ถือว่าช่วยได้พอตัวครับ รวมถึงมี motion tracker เผื่อใครที่ชอบลืมกดนะครับ ตัวนี้จะ track ให้อัตโนมัติเลยเมื่อเขาตรวจเจอว่าเรากำลังออกกำลังกายอยู่ครับ สรุปก็คือตัวนาฬิกานะครับสามารถแสดงข้อมูลต่างๆของวันนั้นนะครับแทบจะครบถ้วนเลยครับไม่ต้องพึ่งพาแอปพลิเคชันเลยสุดยอดมากๆครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูการออกกำลังกายกันนิดนึงครับ แน่นอนอยู่แล้วครับว่ากับ Smart Watch ราคานี้นะครับเขาไม่มี จี พี เอส มาให้นะครับเพียงแต่ว่าเขาก็สามารถทำงานแบบ standalone ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแม่นแบบเป๊ะๆหรือว่า track แผนที่นะครับก็กดออกกำลังกายผ่านตัวนาฬิกาได้เลยแล้วกลับมาบ้านค่อยมา sync ข้อมูลที่หลังก็ได้ครับ แล้วไฮไลท์ของเขานะครับที่ผมไม่เคยเจอในรุ่นไหนมาก่อนเลยนะครับก็คือ Smart Watch รุ่นนี้สามารถที่จะให้เรานะครับวิ่งแข่งกับ เอ ไอ ได้ด้วยนะครับอืม วิ่งคนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะครับมาวิ่งแข่งกับ เอ ไอ ดีกว่า <laughs> นะครับเพียงแต่ว่าเขาจะทำงานกับเฉพาะโหมดวิ่งกลางแจ้งเท่านั้นนะครับแหมจะให้เขียนซอฟต์แวร์กับทั้ง สิบสาม โหมดก็คงจะไม่ไหวครับกับราคานี้โหดเกินไปหน่อยครับวิธีใช้งานนะครับเมื่อเข้ามาที่หน้าออกกำลังกายแล้วนะครับก็เลือกวิ่งกลางแจ้งครับจากนั้นเขาจะให้เราเลือกคู่แข่งเลยครับใครที่ยังมือใหม่ก็เลือกแบบมาตรฐานก็ได้ครับเขาจะบอกฝีเท้าเฉลี่ยของ เอ ไอ ไว้ให้ครับส่วนใครที่มั่นใจในศักยภาพของตัวเองแล้วนะครับก็เลือกมืออาชีพได้เลยหรือว่าจะปรับเองก็ได้ครับเมื่อเลือกปุ๊บเขาก็จะเริ่ม track เลยโดยสีแดงคือของเรานะครับสีฟ้าคือของ เอ ไอ ครับเขาจะบอกฝีเท้าเฉลี่ยนะครับทั้งของเราแล้วก็ของ เอ ไอ ครับแล้วก็บอกด้วยว่า เอ ไอ เนี่ยวิ่งไปกี่เมตรแล้วนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าเราเนี่ยช้ากว่าหรือว่าเร็วกว่า เอ ไอ ครับโอ้โหยังโหดนะครับเลื่อนลงมาก็ดูข้อมูลแบบละเอียดได้เลยครับเวลาอัตราการเต้นของหัวใจนะครับแคลอรี่ที่เผาผลาญไประยะทางจำนวนก้าวรวมถึงโซน heart rate ก็บอกเหมือนกันนะครับปัดไปทางขวาจะเข้าหน้าควบคุมเพลงครับเออเอาสินะครับกดที่เม็ดมะยมจะเป็นการหยุดออกกำลังกายครับโดยโหมดการออกกำลังกายจะมีทั้งหมด สิบสาม โหมดนะครับได้แก่วิ่งกลางแจ้งวิ่งบนลู่วิ่งนะครับเดินปั่นจักรยานกลางแจ้งปั่นจักรยานในร่มปีนเขาคริกเก็ตว่ายน้ำในสระว่ายน้ำว่ายน้ำกลางแจ้งโยคะเครื่องกรรเชียงบกนะครับเครื่องเดินวงรีและสุดท้ายถ้าเขาไม่มีโหมดออกกำลังกายที่เราจะทำนะครับก็กดฟรีสไตล์ได้ครับ คือกับราคานี้คือโหดมากๆแล้วนะครับคือคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วครับสำหรับคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้ครับแล้วสนใจอยากจะสั่งซื้อ product ที่ผมรีวิวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น product ตัวไหนนะการสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้นะครับจะเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวผมพาดูตัวแอป Maimo Fit กันนิดนึงครับ ต้องบอกเลยว่าผมว้าวมากๆนะครับ กับการที่เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มทำ Smart Watch นะครับเขาทำแอปออกมาได้ดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา ยู ไอ ที่สวยนะครับ สะอาดสะอ้าน ฟอนต์สวยรองรับภาษาไทยรวมถึงแบ่งหมวดหมู่เอาไว้ชัดเจนใช้ง่ายมากๆครับ Experience การใช้งานดีทีเดียวครับ มาดูในส่วนของหน้าแรกกันครับ บ้านตรงนี้นะครับจะบอกข้อมูลการใช้ชีวิตประจำวันของเราครับ กดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ สามารถดูย้อนหลังได้ครับ ปรับเป็นรายสัปดาห์ รายเดือนหรือว่ารายปีได้เลยครับ ส่วนต่อมาก็คือการออกกำลังกายครับ ถ้าเราออกไปออกกำลังกายมาแล้วนะครับ ข้อมูลจะถูกบันทึกอยู่ตรงนี้ครับ เขาจะบอกข้อมูลต่างๆแบบละเอียดเลยครับ อัตราการเต้นของหัวใจก็จะโชว์เป็นแบบกราฟ พร้อมบอกโซนด้วยครับ ในส่วนของความเครียดสามารถวัดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะ ความเครียดก็บอกเป็นกราฟเช่นกันครับ สามารถเอานิ้วจิ้มดูเป็นรายนาทีได้เลยนะครับ บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยว่า วันนี้เราเครียดมากเครียดน้อยแค่ไหนครับ อัตราการเต้นของหัวใจก็ดูได้ทุกช่วงเวลาทั้งวันเหมือนกันครับ พร้อมสรุปให้เลยว่า วันนี้สูงสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่ เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ การนอนก็เหมือนกัน บอกเป็นสัดส่วนชัดเจนดีครับ รวมถึงวิเคราะห์ให้ด้วยว่าเรานอนมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน และสุดท้ายก็คือ เอส พี โอ ทู ครับ หรือว่าออกซิเจนในเลือดนั่นแหละครับ อันนี้ไม่สามารถวัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ ถ้าจะวัดต้องกดเองผ่านตัวนาฬิกาครับ และเมื่อวัดแล้วข้อมูลจะถูกเก็บไว้ตรงนี้เช่นกันครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือปฏิทินครับ ปกติเวลาที่เราจะดูข้อมูลแบบย้อนหลัง เราต้องคอยเปลี่ยนเองในแต่ละหน้าแต่ละฟีเจอร์ใช่ไหมครับ แต่อันนี้เขาจะมีบอกว่าตอนนี้เราอยู่ของวันที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากดูวันอื่นก็กดเลือกได้เลย พอกดปุ๊บนะครับ ข้อมูลทุกอย่างจะถูกเปลี่ยนเป็นของวันนั้นทั้งหมดไปทั้งยวงเลยครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการตั้งค่าตัวนาฬิกาครับ ไม่ว่าจะเป็นจะวัด heart rate แบบไหนนะครับ จะวัดความเครียดไหม การแจ้งเตือนแอปจะเอาแอปไหนบ้างนะครับ รวมถึงเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ blah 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 เยอะแยะไปหมดเลยครับ ลองไปเล่นกันดูครับ เรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับก็คือแบตเตอรี่ครับ คืออย่างนี้ครับสมาร์ทวอทช์อะไรก็ตามแต่นะครับที่ไม่ได้มี โอ เอส อยู่ภายในนะครับ ไม่ได้รัน Wear โอ เอส อะไรแบบนี้นะครับ แบตอึดหมดครับ ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าใช้งานแบบ basic พื้นฐานเลยนะครับ คือไม่วัด heart rate ไม่วัดความเครียด คือดูนาฬิกาอย่างเดียวนะครับ ทาง Maimo เนี่ยเคลมเอาไว้ว่าใช้งานได้ สาม สัปดาห์เลยนะ ยี่สิบเอ็ด วันเลยนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ ผมได้มาผมก็ต้องเปิดหมดทุกอย่างนะครับ อยากจะรู้ว่าใช้งานได้จริงไหม ใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหน แล้วแบตเป็นยังไงบ้าง ผลก็คือเปิดทุกฟังก์ชันเลยนะครับ แบตจะลดไปอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ดังนั้นถ้าตีไปคร่าวๆก็อย่างน้อยๆนะ เจ็ด วันเนี่ยถึงแน่นอน แปด วันได้ครับ เก้า วัน สิบ วัน อันนั้นแล้วแต่ว่าใช้งานเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดังนั้นแบตเตอรี่สบายๆครับ ไม่หมดระหว่างวันแน่นอนครับ หนึ่งอาทิตย์เหลือๆเลยครับ หลังจากที่ผมได้ใช้เจ้า Maimo Watch ตัวนี้นะครับ ผมก็คิดในใจนะครับว่าทำไมนะครับแบรนด์น้องใหม่ถึงทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ออกมาได้ลงตัวจังนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลมาให้ก่อนที่จะมานั่งคุยกันในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าไปเจอข้อมูลชุดหนึ่งครับ น่าสนใจทีเดียว เขาบอกว่าทีมที่ทำ Maimo Watch ตัวนี้นะครับ เป็นหนึ่งในทีมที่เคยออกแบบพัฒนาแล้วก็ผลิตนะครับ Smart Watch ให้กับ Xiaomi ในตลาด global นะครับ อืม ไม่แปลกใจแล้วครับ <laughs> นะครับ กับราคานะครับ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แบบสายเดียวและ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แบบสองสายนะครับ ราคานี้กับทั้งหมดที่เราคุยในวันนี้ดูความยาวของคลิปสิครับ ยาวมากนะกับ Smart Watch ราคาพันนิดๆนะครับ มันทำอะไรได้เยอะจริงๆครับ อัดแน่นจริงๆในเรื่องของความคุ้มค่าครับ ดังนั้นก็หวังว่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับ ง่ายๆครับ แค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่งคลิป ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย